สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู บอนกระดาษด่างกันนะคะ ต้นนี้เพาะมาจากไข่ค่ะ ไข่ที่นำมาเพาะ จนถึง วันนี้ ต้นโตได้ประมาณเท่านี้ ใช้เวลาประมาณเดือนเศษๆนะคะ และแต่ระยะเวลาที่เขาแทงหน่อ จากไข่ ขึ้นมาเป็นลำต้นเนี่ยอยู่ประมาณสิบวัน เดี๋ยวเราจะมาดูการเจริญ เติบโตของเขานะคะ เราจะเริ่ม นับ จากสิบวัน แรกนี้เป็นเกณฑ์นะคะ แล้วเราจะมาดูการ โตเป็นระยะระยะ ของเขากันค่ะ เรา ลองใช้ ไม้บรรทัดวัดดู ความสูงของต้นตอนนี้อยู่ที่ สองนิ้วสามกระเบียดค่ะ ตอนนี้ ผ่านมาได้หนึ่งเดือน ต้นของเรา ก็แตกใบมาสามใบ ตอนที่ใบ ที่สองของบอนกระดาษด่าง เริ่มกางใบ เราได้ย้ายจากกระถาง มาลงในดินที่ ริมสวนหลังบ้าน ตอนนี้ก็เลย ได้หนึ่งเดือนแล้ว เขาก็เป็นสามใบ วันนี้บอนกระดาษด่างของเราได้สองเดือนแล้ว อันนี้ เรามาปลูกที่ ลงดินที่ ริมริมริมหลังบ้าน เขา ใบ มีความด่าง สวยงาม ตอนซื้อมา ใบเล็กใบแรกนั่นขาดไปแล้วนี่ตอนที่ได้เดือนหนึ่งเนี่ยเพิ่งตอนได้เดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นใบเล็กๆแค่นี้ค่ะ แค่นี้ได้เดือนหนึ่ง ตอนนี้ผ่านมาอีกเดือนหนึ่งนี่ออกใบ ขึ้นมาใหญ่เลย นี่เตรียมแทงหลอดใหม่แล้ว วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ ก่อนใส่ เราก็จะพรวนดิน รอบๆต้นของเขา ตอนนี้เขา รู้สึกว่าโตขึ้นมาเร็วมากเลย รอบตอนเด็กเล็กๆเนี่ยเหมือนโตช้านะ ช่วงหนึ่งเดือนแรกยังรู้สึกว่าต้นไม่ใหญ่ยังเล็กอยู่ แต่เวลามาช่วงเดือนที่สองเนี่ยโตใหญ่มากเลย นี่เราจะใส่ปุ๋ยให้เขากัน เอาไหม ปุ๋ยนี้ก็จะเป็นปุ๋ยที่เราหมักเอาไว้ใช้เอง ใช้ อ่า มูลสัตว์นะคะ ใช้มูลสัตว์แล้วก็ หมักกับใบไม้ ใส่ พรวนดินแล้วก็งัดดินนิดนึง แล้วก็กบนะ หน้านี้เป็นหน้าฝนเวลาเราใส่ปุ๋ยอะ แทรกลงไป ข้างล่างนิดนึง แล้วก็กบ กันเวลาน้ำฝน ฝนตกลงมาแล้ว ปุ๋ยจะได้ไม่ไหลหนีไปไหน ก็ใส่รอบๆต้น พรวนให้เข้า แล้วก็เขี่ยๆดินให้มันเข้ากัน คลุกกับปุ๋ยค่อยเข้ากัน อันนี้ชำนี่ไว้ อันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่าฝนทำท่าจะตก เมื่อเช้าก็ตกไปรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเลยรอน้ำฝนค่ะ ต้นนี้เป็นบอนกระดาษด่างนะคะ ของเรา ที่ปลูกมา ใบใหม่ที่เอา ตอนนี้อยู่ประมาณ สองเดือนครึ่งนะคะ ต้นนี้สองเดือนครึ่ง โตอยู่ประมาณเท่านี้ บอนกระดาษของเรา อายุสามเดือนนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราปลูกเอาไว้ นี่ใบที่ออกใหม่ของเดือนที่สาม มีใบนี้ แล้วก็ใบนี้ล่าสุดเลย ใบก่อนหน้านี้ก็คือแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลำต้นสูงประมาณ เท่าเข่านะคะ เท่าเข่า ปุ๋ยที่เราใช้ เป็นปุ๋ยคอกที่ผสม จะใส่อยู่ประมาณสัก เดือนละครั้ง ปุ๋ยคอก แล้วเราก็จะใช้ปุ๋ยเม็ดใส่ปนไปด้วย ก็ เดือนละครั้ง เหมือนกัน ตอนนี้ สามเดือนแล้วต้นเขา สูงแล้วก็ใบก็ออกมาสวยสมบูรณ์แข็งแรง ก็เลยถ่ายไว้ให้เพื่อนดู คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ